พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จแทนพระองค์ไปในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา มหาวิทยาลัยแม่โจ้ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครั้งที่ สี่สิบสาม ณ ศูนย์กีฬาเฉลิมพระเกียรติ มหาวิทยาลัยแม่โจ้ จังหวัดเชียงใหม่ สภามหาวิทยาลัยแม่โจ้ มีมติเสนอผู้ได้รับพระราชทานปริญญาบัตรกิตติมศักดิ์ดังนี้ ปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ นายมีศักดิ์ภักดีคง ปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาวิชาเทคโนโลยีการประมงและทรัพยากรทางน้ำ นายขุนศรีทองย้อย ปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาวิชาพืชไร่ นายเรวัต หทัยสัตยพงศ์ ปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาวิชาสัตวศาสตร์ นายนิกรกิจการค้า ปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาวิชาการจัดการเกษตรอินทรีย์ นางวรรณพรพรประภา ภูมิสถาปัตยกรรมศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาวิชาภูมิสถาปัตยกรรม นายบุญรักษ์ ธนเจริญโรจน์ ปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาวิชาเทคโนโลยีภูมิทัศน์ นายสุภชัยสุรชิต ปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาวิชาเทคโนโลยีการผลิตพืช นายอเนกรัฐรองใต้ ปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาวิชาส่งเสริมการเกษตรและการพัฒนาชนบท ปริญญามหาบัณฑิตกิตติมศักดิ์ นายนราธิป หิรัญวุฒิกุล ศิลปศาสตร์มหาบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาวิชานิเทศศาสตร์บูรณาการ นางบุงาบุตรชา วิทยาศาสตร์มหาบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาวิชาส่งเสริมการเกษตรและการพัฒนาชนบท
สวัสดีทุกท่านครับ ผมชื่อนายคุณศรีทองย้อยนะครับ ตอนเรียนก็เป็นนายกการศึกษาแม่โจ้รุ่น ห้าสิบเอ็ด หลังจากนั้นก็มาทำงานที่เครือเจริญโภคภัณฑ์นะครับ ปัจจุบันก็เป็นที่ปรึกษากลุ่มธุรกิจพืชครบวงจรเครือเจริญโภคภัณฑ์นะครับ ซึ่ง ก่อนหน้านั้นก็เป็นประธาน คณะผู้บริหารหรือ ซี อี โอ ของกลุ่มธุรกิจพืชครบวงจร ความประทับใจในแม่โจ้นะครับ ก็ได้รับการหล่อหลอมนะฮะ โดยเฉพาะในเรื่องของแม่โจ้สอนให้เราเป็นนักสู้ มีเลือดนักสู้ในเรื่องของการสู้กับความยากลำบาก สู้กับปัญหาและอุปสรรคนะครับ แล้วก็สู้กับงานที่ได้ทำนะครับ ถึงแม้จะเจอปัญหาอุปสรรคมากเท่าไหร่นะครับ เราก็ไม่เคยย่อท้อ โดยที่มีมอตโต้ของแม่โจ้ที่ผมจำได้และยึดถือตลอดมาก็คืองานหนักไม่เคยฆ่าคน แล้วก็ลำบากก่อนนอนสบายลำบากที่หลังนั่งร้องไห้นะครับ สิ่งที่อยากจะฝากน้องๆเมื่อเรียนจบแล้ว อยากจะฝากน้องๆนะครับว่าเราต้องมีเป้าหมายนะฮะฝ่าฟันไปถึงให้ได้นะครับ แน่นอนว่าการตั้งเป้าหมายก็คือการมีวิสัยทัศน์ แต่การที่จะไปสู่เป้าหมายในชีวิตที่เราตั้งเป้าหมายได้ แน่นอนมันไม่ได้ราบเรียบโรยด้วยกลีบกุหลาบ มันจะต้องมีปัญหาและอุปสรรคนะครับ แล้วก็เป็นนักกลยุทธ์เป็นนักแก้ปัญหาให้ได้ เมื่อเจอปัญหาแล้วก็อย่าท้อ แล้วก็สิ่งที่สำคัญในการทำงานในการที่จะออกไปผจญกับภายนอก เราจะต้องมีความมุ่งมั่นนะครับ มีความอดทน มีความซื่อสัตย์ และก็ต้องใจกว้าง และที่สำคัญที่ลืมไม่ได้ก็คือการที่เราจะต้องตอบแทนบุญคุณนะครับ เรามีพ่อแม่ก็ต้องตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ ตอบแทนสถาบันครูบาอาจารย์ แล้วก็ตอบแทนบริษัทหรือสิ่งที่เขามีบุญคุณกับเรานะครับ แล้วก็มีเป้าหมายในชีวิตฝ่าฟัน ปัญหาอุปสรรคไปถึงจุดหมาย ไปทางที่เราตั้งให้ได้
สมาคมศิษย์เก่าแม่โจ้ เสนอผู้ได้รับพระราชทานโล่ศิษย์เก่าแม่โจ้ดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดังนี้ นายทวีศักดิ์สิงห์ดง ศิษย์เก่าแม่โจ้รุ่น สี่สิบสี่ นายสุรชัยแรงกล้า ศิษย์เก่าแม่โจ้รุ่น ห้าสิบ นายชลาพันธ์ภูลเอียด ศิษย์เก่าแม่โจ้รุ่น ห้าสิบสอง นายโชตินรินทร์เกิดสม ศิษย์เก่าแม่โจ้รุ่น ห้าสิบสาม นายเสวตฉัตรสมสวย ศิษย์เก่าแม่โจ้รุ่น ห้าสิบหก นายพงษ์พิพัฒน์ราชจันทร์ ศิษย์เก่าแม่โจ้รุ่น หกสิบ ว่าที่ร้อยตรีขจรรักผู้พัฒนศิลป์ ศิษย์เก่าแม่โจ้รุ่น หกสิบแปด
สิ่งที่ประทับใจที่สุดก็คือเรื่องความมีระเบียบวินัย ความรัก ความสามัคคี แม่โจ้สร้างคนให้เป็นคน แม่โจ้ไม่ได้ให้แต่วิชาการ แต่แม่โจ้ได้ให้ทุกสิ่งทุกอย่างให้คุณไปใช้ชีวิตในประจำวันหลังจากคุณจบการศึกษาจากแม่โจ้แล้วครับ ฝากข้อคิดนะครับกับน้องๆนักศึกษารุ่นใหม่ๆ หรือว่านักศึกษาที่ได้จบการศึกษาไปใหม่ๆแล้วนะครับ แม่โจ้ให้เราทุกๆเรื่อง แม่โจ้ให้ความรัก แม่โจ้ให้ความสามัคคีกับพวกเรา เราเข้ามาศึกษาในแม่โจ้ตรงนี้ เราเข้ามาอยู่กันแบบแบบครอบครัว พี่ดูแลน้อง น้องดูแลพี่ทุกคนก็ ดูแลกันทั่วถึง
การอุทิศตน สละกำลังเวลา รวมถึงกำลังทรัพย์ในการสนับสนุนกิจการสาธารณประโยชน์ของทุกท่าน มหาวิทยาลัยแม่โจ้ และสมาคมศิษย์เก่าแม่โจ้ ขอร่วมสดุดีเกียรติคุณอันเป็นแบบอย่างที่ดีต่อสังคม สมควรได้รับการยกย่อง และประกาศเป็นเกียรติประวัติสืบไป